เทคนิคการล้างหมู เราจะใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ ใส่ลงไป แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะทุกคน แล้วก็เทออก เปิดน้ำใส่ เราจะล้างจนให้น้ำใสเลยนะคะทุกคน แล้วจะได้หมูที่สะอาดไปทำอาหารนะจ๊ะ ลดกลิ่นคาวของหมูได้ด้วยจ้า เทคนิคนี้สามารถนำไปใช้ได้กับอาหารคาวทุกประเภทไม่ว่าจะเป็นปลา เป็นหมูนะจ๊ะ เนื้อไก่ก็ได้ ล้างด้วยแป้ง ยอดเยี่ยมมากค่ะ ลองดูนะจ๊ะเพื่อนๆ เราล้างจนน้ำใสเลยนะคะ